สวัสดีค่ะ รวมรีวิวในแบบของญาคลิปนี้ ญาจะมารีวิวการรับวัคซีนครั้งที่สองค่ะ โดยเมื่อใกล้ถึงวันนัด ระบบจะมีการแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ แอดหมอพร้อมนะคะ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดชื่อโรงพยาบาล ชื่อสกุลของเรา ครั้งนี้เป็นการรับวัคซีนครั้งที่สอง วันเดือนปีที่นัดและเวลาที่นัดค่ะ พอถึงวันที่ไปโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่จะกดยืนยันการรับวัคซีนให้ค่ะ ซึ่งจะขึ้นรายละเอียดเหมือนครั้งที่หนึ่งเลย คือชื่อสกุลของเรา ชื่อวัคซีน ล็อตที่นำเข้า หมายเลขวัคซีน และวันที่เข้ารับวัคซีนค่ะ และจะมีเป็นภาพอธิบายอาการข้างเคียง แบบไม่รุนแรงก็อย่างเช่นที่ยาเป็น คือรอบนี้ยามีแค่อาการปวดบริเวณที่ฉีดค่ะ ซึ่งปวดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนอาการอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็เช่น มีไข้ต่ำๆ มีอาการปวดศีรษะ รู้สึกคลื่นไส้ อาเจียน หรือว่ารู้สึกอ่อนเพลียค่ะ สำหรับอาการข้างเคียงรุนแรงก็ได้แก่ มีไข้สูง แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ปวดศีรษะรุนแรง ปากเบี้ยว กล้ามเนื้ออ่อนแรง มีจุดเลือดออกจำนวนมาก มีผื่นขึ้นทั้งตัว มีอาการอาเจียนมากกว่า ห้า ครั้ง มีอาการชัก หรือมีอาการหมดสติ หลังจากที่เรารับวัคซีนแล้วก็จะได้รับเป็นใบรับรอง ซึ่งจะมีรายละเอียดชื่อสกุลของเรา ชื่อวัคซีนที่ได้รับ รายละเอียดวันที่ไปรับวัคซีนในแต่ละครั้ง และชื่อโรงพยาบาลที่เราไปรับวัคซีน และลำดับการรับรองการฉีดวัคซีนค่ะ หลังจากได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ก็นั่งรอสังเกตอาการหลังฉีด สามสิบ นาที เหมือนกับครั้งที่หนึ่งเลยค่ะ หลังจากนั้นหากไม่มีอาการข้างเคียงก็กลับบ้านได้เลยค่ะ แล้วรอแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ ที่ระบบส่งให้ผ่านทาง ไลน์ แอดหมอพร้อม รายละเอียดข้อคำถามก็จะเป็นแบบเดียวกับการฉีดครั้งที่หนึ่งเลยค่ะ หลังฉีด หากมีข้อสงสัยก็สามารถโทรสายด่วน หนึ่งสี่สองสอง กรมควบคุมโรคได้ค่ะ และหลังฉีดก็ยังควรต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ กินร้อน ใช้ช้อนกลางแยกเป็นของตัวเอง เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย และดีที่สุดคือล้างมือให้บ่อยๆค่ะ เอาเป็นว่าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ เป็นห่วงจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรวมรีวิวในแบบของญาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วงท้ายคลิป ญารวบรวมสายด่วนสำคัญในช่วงโควิดมาไว้ให้นะคะ เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านค่ะ หนึ่งสี่สองสอง กรมควบคุมโรค หนึ่งหกหกแปด กรมการแพทย์ หนึ่งสามสามศูนย์ สปสช หนึ่งหกหกเก้า สพช หนึ่งหกสี่หก ศูนย์เอราวัณ และ หนึ่งสามสองสาม กรมสุขภาพจิตค่ะ